อันยองๆนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AJumma Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับ LINE เกมเศรษฐีนั่นเองนะ ก็ในที่สุดนะคะ เกมก็มีการอัปเดตสักทีนะคะ หลังจากที่เรามีกิจกรรมกับอีกนาง Queen Scarlet มาตั้งนานนะคะ เธอคือแบบเป็นกิจกรรมที่แบบนานมากนะคะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เลยนะ <laughs> ยาวนานมาถึงวันที่ ห้า นะคะ มกราเลยทีเดียวนะคะ เธอดูมันยาวมานักจริงๆนะ คือแบบนานจนแบบ เออ นะ อืม ในที่สุดก็อัพมาแล้วก็ถือว่าเป็นมันก็ดีอย่างหนึ่งนะ ก็คือการที่อัพเว้นช้าก็ทำให้เราสามารถรีเพชรที่เราเสียไปในกิจกรรมก่อนหน้านั้นได้นะคะ เรามาดูในกิจกรรมนี้ดีกว่านะคะ จี้เครื่องรางที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือ นางอะไรนะ มีดอะไรนะ มีดของชูริเคนเรียกตัวนะคะ ไปดูก่อนนะคะ นี่นะ มีดปาเรียกดาวกระจายนะคะ เป็น skill ของ Dark Lane นะคะ เวลาตก landmark เนาะ เราจะสร้างเครื่องหมายให้กับฝั่งตรงข้ามนะคะ ในแถวเดียวกัน แล้วก็เรียกแถวนะคะ ตัวนี้จะเป็นเรียกแถวนะ อืม แล้วก็ความสามารถอย่างที่สองก็คือเวลาเริ่ม turn ของเราเนี่ย มีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะย้ายไปยังในแถวของฝั่งตรงข้ามที่มีเครื่องหมายนะคะ เวลาไม่แสดงผลก็จะบวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ มันก็จะทำให้เรามีโจมตีฟรีหนึ่งครั้งตอนเริ่ม turn นั่นเองนะคะ ไอ้ดาวกระจายตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็ทำให้เราแบบถ้าเราเบิ้ลได้อีกนะคะ สองครั้ง ขี้อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็รวม warp อีกหนึ่งครั้ง เราจะโจมตีเขาได้สี่ครั้งเลยนะคะ ในหนึ่ง turn น่ะ เออ ถ้าเราทำได้นะคะ มัน มันเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะ ในเกมนี้ ถ้ามันอวยเราจะจัดนะคะ ให้เขาตายห่าไปเลยนะคะ สี่รอบนั้นนะคะ มันก็เป็นจี้ที่ดีนะคะ เหมาะสำหรับหลายตัวละครอยู่ แล้วก็มีเฉพาะตัวนิดนึงนะคะ มันจะไปซ้ำกับที่เครื่องรางบัตรเชิญมั้ง เพราะว่ามันเป็น skill เลือกเหมือนกันนะคะ ก็เวลาใช้ก็เลือกเอานะคะ ว่าจะใช้แบบไหนเนาะ อืม อะไรเราไปดูวิธีการหาดีกว่านะคะ วิธีการหานะคะ ก็จะเป็นแบบเอาหานะคะ ชิ้นส่วนดาวกระจาย A นะคะ แล้วก็ตำราฝึกที่ดีที่สุดนะคะ A บวกนั่นเองนะคะ สามต่อสองนะคะ โดยเรทการแลกอยู่ที่ สี่ ทองนะคะ ใบรับรองการฝึกเนาะ ก็จะต้องหาอย่างละ A บวกแปดนะคะ A อีก สาม สี่ สิบสอง นะคะ ใน C ก็จะมีมีดปาดาวกระจายด้วย อันนี้คืออยากได้มากนะคะ มันแค่มันต่างกันตรงไหนนะคะ ตัวนี้มีเลือกนะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีเรียกนะคะ แล้วก็สามารถสร้างเครื่องหมายจาก landmark ไหนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องแถวนะคะ ตัวนี้จะต้องเป็นแถวเท่านั้นนะคะ แถมมีเรียกนะคะ ต่างกันแค่นี้นะคะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากจะปิดเจ็ดอัน โอ้เจ็ดเลยเหรอ สองเจ็ดสิบสี่เลยนะ บุญบาปเป็นหรือเปล่า แต่มีดมันก็ดีนะเธอ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะอืม ไม่รู้ว่าเอาไปใส่กับคาที่แล้วมันจะแบบทับกันไหมฉันว่าน่าจะทับนะเรียกเงากับเรียกอันนี้แต่ถ้าเราได้สร้างกากบาทก็ดีเหมือนกันนะเออเพราะว่าเรียกเงาของนาเคที่มันบูดไงโอ้โอเคนะคะช่างมันเถอะนะก็มีสามารถรวมซูเปอร์ได้นะคะซูเปอร์คือแบบเป็น black ไม่บวกอะไรเลยนะคะไม่ว่าจะบวกเป็นเจ็ดสิบนะคะเพราะว่าอย่างมีดที่มันสร้างสัญลักษณ์นี่มันก็แค่มันก็เจ็ดสิบเลยนะอืม ใช่ไหมวะเวลาบวกซูเปอร์มันบวกเจ็ดสิบนะเดี๋ยวเราไปดูเพื่อความชัวร์นะคะเพราะว่าเราจะให้ข้อมูลมั่วๆไม่ได้นะคะ ก็ไม่ได้เก่ามากแล้วเธอเนี่ยมันเพิ่งเข้ามาเองเนี่ย ใช่นะคะเนี่ยปกติห้าสิบ ห้าสิบโอ้โหบูดต้มเล้งนะคะแต่นี่เจ็ดสิบ หกสิบห้านะคะอืมนึกว่าจะมีเป็น black แล้วจะเป็นแบบ เจ็ดสิบนะถ้าเจ็ดสิบนี่คือมาตรฐานนะฉันว่ากลางๆนะความสามารถเจ็ดสิบนะหกสิบห้าก็ยังลุ้นอยู่นะโอ้ อ่ะนะคะเดี๋ยวเราก็อยู่กับเจ้าแม่ตำนานเอโรนี่กันอีกแล้วนะคะอืมช่วงนี้ติดมากนะคะก็คือปิดตัวประจำเดือนมาหลายตัวนะแต่ก็ยังเล่นแม่เอโรนี่ตลอดไปนะคะรอชุด costume แม่อยู่นะคะเจ็ดร้อย <laughs> รอ costume แม่อยู่นะคะเจ็ดร้อยนะคะเอโรนี่ขอเป็น skin ซาร์โลนะคะก็จะดีมากแต่ว่าไม่มีรองเท้าโลก็ดีนะ อืมแต่ถ้ามีชาร์จโลก็จะได้เอารองเท้าออกนะคะเปลี่ยนไปใส่อย่างอื่นก็น่าจะโอเคกว่านี้ใส่โดนไหมโดนก็เลิศอืมอ่ะนะคะช่างมันเถอะนะคะไม่ใช่คลิปเอโรนี่นะคะเดี๋ยวเรามาเปิดของดองกันดีกว่านะคะว่า จะมี วัตถุดิบจากกิจกรรมให้เราหรือไม่นะคะเออก็เยอะอยู่นะของดองหลายกล่องอยู่หลายกล่องอยู่เท่ากับ ก็เยอะอยู่นะเนี่ยแปดกล่องแล้วนะ เออสิบกล่องแล้วนะ สิบเอ็ดกล่องไปแล้วนะคะเออโอ้ อ๋อตกใจ นึกว่าได้ห้าชิ้นหรอชิ้นเดียวนะคะนี่มันหลอกลวงเราดีกว่านี่มันหลอกเราดีกว่ามันหลอกดาวเรานะคะทุกคนมันลายมากเลยนะโอ้ อันนี้ก็เป็นระบบที่ love มากนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องมาไล่กดนะคะเราก็กดกดไปเลยนะคะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆมากเลยนะอืม อ่าเดี๋ยว อ๋อมันมีเอาเปิดไปแล้วนี่ใช่ไหมมีกล่องวัตถุดิบอยู่หนึ่งอันนะคะ เดี๋ยวก่อนนะฉันจะต้องไปตรงไหนเนี่ย ไปตรงนี้นะคะนึกออกละ เออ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 เอาหน่อยโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะและกิจกรรมนี้นะคะรับความสามารถเสริม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อได้รับมีดปากระดาว S บวก and Black นะคะในช่วงเวลากิจกรรมเนาะอุ้ยเลิศนะเดี๋ยวไปดูในประกาศดีๆก่อนมีสุ่มออฟด้วยหรออุ้ยทำไมกิจกรรมนี้มันขยันโอยให้ทำจัง ตอนมีดปลาปกติมันก็มีนะคะโอยมากนี่นี่รับออฟเสริม เวลาสองทั้งสองเป็นแบบแบ็กกับธรรมดาเลยเนาะ มีความสามารถที่สุ่มเข้ามาก็คือป้องกันโจมตีสามสิบการเป็นโมฆะอันนี้โบต้มเล้งเบิร์นสามสิบถือว่าโอเคนะตัดนางฟ้าเจ็ดสิบโอเคได้อะไรก็ได้นะคะสองอันนี้นะ อยู่ในตำแหน่งของจี้เครื่องรางล้มละลายเนาะมีตัดนางฟ้าก็ถือว่าโอเคแต่อยากได้เบิร์นก็โอปังนะโอ้โอกรูนะ ไปไหนละ เอ หนึ่งนะคะ อัตราการออกเราไปดูอัตราการออกกันไหม เป็นไงล่ะ อัตราการออกไอเทมนะคะ อืม A บวกอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ มีดาวกระจายอยู่ที่ สองจุดเก้า นะคะ อืม หนึ่งจุดสาม หรอ แข่งกับ หนึ่งจุดสาม แล้วรอบนี้ น่าจะไหวนะ หนึ่งจุดสาม อ่ะ ไหวไม่ไหวก็มารอลุ้นกันนะคะ เรามีทั้งหมด หกพันหกร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ อ่า โอเค มา เริ่ม ฉันก็ไปดูมาแล้วนะ มันก็แบบ ปิดประมาณ ห้าพันห้าร้อย มั้ง อืม ส่วนใหญ่เขาจะติด ห้าพัน อัพอัพกันนะ หรอ เออ ฉันก็หวังว่าจะอย่างนั้นเหมือนกัน <laughs> อืม ทำมาแล้ว เอางี้ A มาป่ะ ถือว่าเปิดได้ดี แต่ว่า A บวกก็คือไม่มานะ แต่จี้มันก็ตกราวๆกับ หกพัน แปดพัน ปะ ถ้าขึ้นหมื่นนี่ก็ถือว่าเป็นจี้ที่ราคาแพงนะ โอ้ แล้วคือไม่มาเลยเหรอ อือหือ หกร้อยเจ็ดสิบนี้จะไม่มีเลยใช่ไหม มันเจ็ดสิบป่ะวะ เราต้องเหลืออีกยี่สิบหกใช่ไหม เราก็จะเหลือหก เราก็จะสุ่มได้แค่ หกพันห้าร้อย หกร้อยห้าสิบ อุ๊ย มาแล้วนะคะ A บวกหนึ่งนะ ต้องหาอีกตั้งเจ็ดอันนะคะ จุ๊บ มาเร็วอยู่นะ หกร้อยมาแล้วเนี่ย แต่คือ A ไม่มาเลยเหรอ หมดไปแล้วนะคะ หกร้อยห้าสิบ นะคะ ตอนนี้ ได้ A มาหนึ่งนะ A บวกมาหนึ่งนะ แล้วก็ A อีกหนึ่งนะ โอ้ อุ๊ย อืม สองอย่างนี้นะคะหวี เฮ้ย ฉันขอเช็คก่อน ฉันอัดคลิปปะเนี่ย เออ อัดอยู่นะ <laughs> ฉันกลัวลืมไม่ได้อัดนี่เธอ แล้วแบบจะต้องทำใหม่เนี่ยประเด็นน่ะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเราไปสุ่มลัคกี้กันนะคะ ลัคกี้ ลักใจ ลักชัวรี่นะ โอ้ เปิดนะคะ <laughs> ช่วงนี้ก็อาจจะเงียบเหงานะคะ เพราะว่าไม่รู้จะคุยอะไรแล้วนะคะ เกมเศรษฐีเกาหลี เออ เกาหลีว่าสั้น โอ้โห เล่นเกาหลีมาจะลืมประเทศไทยไปแล้วนะคะ ยังเล่นอยู่นะเธอ ฉันก็เล่นทุกวันแหละ อืม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไลน์นะ เกมเศรษฐี ก็ไม่ได้ target กันไลน์เนาะ ก็แบบ โอ้ ฉันก็นั่ง ฉันก็ชอบเกมเศรษฐี ก็เลยแบบ มาทำคลิปสุ่มให้พวกเธอด้วยดู ไหนๆก็เราก็ทำอีเวนต์อยู่แล้ว อย่างนี้เราก็เลยเอออัดคลิปไปด้วยเลยดีกว่า หวานๆ เกียวๆ เออๆ มอยใจ แต่คือมันจะไม่มาเลยหรอ เฮ้ย มาแล้ว อืม ตั้งเจ็ดอันเนี่ย เจ็ดอันก็ลุ้นอยู่นะเนี่ย คือแสงขึ้นบ่อยนะ แต่ไม่มีเลย เอ เอ ไม่มาสักชิ้นเลยเธอ โอ้โห วัตถุดิบมันไม่มาเหรอเนี่ย และอีเวนต์หมดเร็วมากเลยนะ อีเวนต์หมดวันที่เจ็ดเธอแบบพรุ่งนี้เราได้อีเวนต์อะ คือเกินไปแม้อีเวนต์อะ มาอะไรเร็วขนาดนั้น ซีก็แบบ อื้อหือ ทีเวนต์ตัวละครนี้โห ยาวนานแปดร้อยห้าสิบนะ ออกมาแล้วหนึ่งนะคะ เอ เวนซีนี่มาสองสามวัน คุณพระ กะจะให้หมดตัวกันหรือไง แต่ไม่รู้เป็นหน้าเป็นการ์ดหรอการ์ดอะไรมันเอาการ์ดอะไรแล้วหรือว่าอมดาวจะเข้าแล้ว วีคได้ เอ๊ะหรือหลังวันที่เจ็ดจะเป็นอมดาวกันนะ ทุกคนลุ้นแบบอมดาวอมดาวอมดาวมากเลยทุกคนก็หน้าแตกแพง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 กันทุกคนนะคะนั่นซีเอ็มนี่มันก็ลายเหมือนกันนะโอ้ เอซีนะ อ่ะหมดไปแล้วนะคะหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบนะคะ ก็ได้ A บวกมาแค่หนึ่งชิ้นกับ A อีกสองชิ้นนะคะ ต้มเล้งอยู่นะ คือกลิ่นบูดมันมาแล้วนะคะแต่ทำไงได้นะคะในเมื่อเริ่มแล้วก็ต้องไปให้สุดใช่ไหมล่ะอุ๊ย A มาละ ถือว่าอาจจะเป็นอืม ดวงเริ่มมาหรือเปล่าเออดวงเราเริ่มมาเริ่มมาตอนที่เราเสียเยอะๆนะอย่างคลิปอ่าอะไรอ่ะก่อนหน้านั้นซี่ก่อนหน้านั้นเป็นอะไรนะ อ๋อเป็นโดนระเบิดใช่ไหมกับ อ๋อไม่ใช่เป็นรองรองเท้าบอลทองนะคะโล่บอลทองเนาะกับสปิริซานั้นก็แบบนะเออมันมาออกทีๆหลังๆนะเธอแบบตอนเสียไปเยอะมากนะคะแล้วออกจากหลังๆรัวๆเลยนะคะอืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วทำไมต้องเบิ้ลลิ้นตอนเราเรือด้วยนะคะโอ้ยบูดบูดบูดลีนะคะลีหน้านี้นะคะไม่ไหวแล้วนะ แม่เอโรนี่นะจะไม่ให้น้องเลยเหรอ ร้ายเหมือนกันนะเออ หืม โหเห็นหนึ่งแล้วมันช้ำใจนะ เห็น A บวกอันเดียวแล้วมันช้ำนะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย เปิดหาไม่เจอแล้วหนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสามมันมัน มาแล้วไม่มาว่ะหนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสามค่าน้อย เอก็ไม่มานะเนี่ยเอาดีๆไม่มีอะไรมาเลยไม่มีอะไรขึ้นเลยสักอย่างชีวิตนี้ ปิดแบบหน่อๆไม่ได้โหลแบบเปิดออกเปิดออกแล้วแบบเนี้ย โอ้ แล้วทำไมมันข่าวเจ้าโพนี่นี่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสามไม่ออกนะคะ หนึ่งจุดสามโอ้โหไม่ใช่นะคะ ไม่มีเลยเหรอ เอก็ไม่มาเลยไม่มีเลยเลยไม่มีอะไรเลยพันนี้พันนี้คือไม่มีอะไรเลยเธอ โอ้หนึ่งพันหกร้อยนี้นี่มาแล้วสีทองนะคะไม่ใช่ คือไม่มีอะไรเลยอ่ะเนี่ยสี่พันแล้วนะเนี่ยตอนนี้สีทองอีกแล้วสีทองบ่อยไหมนะ โอ้ เฮ้ยนี่นี่นี่ไม่ออกนะคะไม่มีอะไรเลย โอ้ย หมดไปแล้วนะคะหนึ่งพันหกร้อยเอ๊ะ หกร้อยห้าสิบ อุ๊ย เอมาว่ะเออลัคกี้ถือว่าคุ้มอยู่อ่ะพันนี้ ฮะเอมาแบบ double เลยเธอโหอ่ะคุ้มมาอีกไหม อุ๊ยสองชิ้นเลยอ่ะลัคกี้จริงๆสมกับคำว่าเป็นลัคกี้เอาอยู่ดีก็ได้มาสามชิ้นแบบงงๆนะคะอ๋อนี่สินะคนที่เขาปิดรัวๆเออหนึ่งจุดสามก็ออกบ้างสิโวย เอออ่ะคุ้มแล้วเธอหนึ่งพันนี้ถือว่าได้อยู่นะนึกว่าจะเก่งนะหนึ่งพันนี้ จึ๊บ นะ หนึ่งพันเนาะเพราะว่า เออเราจะไม่นับหกร้อยห้าสิบนั้นนะโอเคหมดไปละ สองพัน นะคะหกร้อยห้าสิบนะ เออ เอมาสามแล้วเธอ เอมาสามชื่นใจขึ้นมาหน่อย เริ่มชื่นใจอุ้ยไม่ละสี่นะคะอ่ะเริ่มชื่นใจละ อืมเราเหลืออีกสี่นะคะแต่ว่า A ล่ะ อ่ะ A ไม่เป็นไร A มันเติมปิดได้นะอ่ะนี่ไงพูดแล้วมาสองชิ้นเลย มันไม่ต้องห่วงเท่าไหร่ดีไหมไม่มานะคะ มาพอรีปุ๊บก็เลือกดาวดีๆเวอร์มาไหมไม่มานะคะ ถือว่าดี เหลืออีกเท่าไหร่อ่ะ เหลือเท่าไหร่วะเหลืออีกสี่ชิ้นใช่ไหม มาไหม อืม น่ากลัวอยู่นะ ไม่มานะคะ โดเอ้ย แล้ว A ไปไหนหมดมันจะปิดไหมเนี่ย คือหวั่นใจเรื่อง A อยู่นะ <laughs> เออเวลาเดินเวลาเวลา โอ้สี่กล่องมามา มา มาต้องหนึ่งจุดหนึ่งจุดสามหนึ่งจุดสามมาอืมมันต้องมีสักกล่องสิโว้ยนะคะทุกคน มาแล้วนะคะห้าชิ้นนะ เหลืออีกสามชิ้นนะคะเออ เอครบยังวะ เออเอา A บวกก่อนเนาะประเด็นนี้เพชรจะพอกับ A บวกไหมเนี่ย เฮ้ยสีทองนะคะไม่ใช่ ไปกด lucky นะคะเดี๋ยวเต็มแต่มันไม่คุ้มนะคะ มันเลยนะคะ อืมโอ้ยมันอยากได้ lucky จังเลยอ่ะ เมื่อกี้ lucky ได้ตั้งสองชิ้นเลยนะอืม คือปังไหลเด้อ ฮักอายหลายเด้อ อืมไม่มีเลยว่ะ โอ้ได้อีกแล้ว <laughs> ได้อีกแล้วเธอ เอบวกโอ้มัน lucky ว่ะ อุ้ยได้จริงๆเฮ้ย <laughs> อุ้ยดวงมาว่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สิบวันที่หกหรอโอ้ มันปังนะได้อีกแล้วเดดะอุ้ยไม่อยากออกจากหน้านี้เลยอ่ะเดี๋ยวมันรีอ่ะ เราได้กี่ชิ้นแล้วนะหกปะ อ่ะเอมาด้วยนะคะอุ้ย lucky ดีจังเลยรอบนี้รอบนี้โอ้ยโอ้ยนะโอ้ยแบบขั้นสุดมาไหมอืม โอ้ยแบบสุดๆอ่ะรอบนี้รู้สึกได้เลยสัมผัสได้ถึงความอวยเลยทีเดียวนะโอ้ หนึ่งวะ โอ้ยเอมาละ เอขาดเท่าไหร่เนี่ยไม่ได้นับเลยนะแต่รู้สึกว่าออกน้อยมากเลยนะเออ่ะ หวั่นอยู่เนี่ย อืม เหลือเท่าไหร่วะเหลือสามหรือสองนะทุกคน อันนี้อันนี้อันนี้ทองนะ โอ้ยเพชรเริ่มน้อยแล้วรู้สึกถึงแรงแบบแรงกดดันอันนี้ไหมไม่ใช่ รู้สึกถึงความกดดันว่าอุ๊ยยังไงดีนะ <laughs> อืม คือแบบน่ากลัวอยู่น่ากลัวอยู่นิดนึงเรื่องนี้ อุ้ยน่ากลัว หก หกห้าศูนย์นะ ไม่มาแล้ววะเธอ เริ่มเงียบแล้วหนึ่ง หลังจากที่โอยเรามาแบบร้อยห้าสิบล้าน เฮ้ยสองกล้องปั๊วปั๊วอืมไม่มาเลยเธอ โดเอ้ย โอ้ยกล่องเต็ม lucky โอเสียดายจัง แต่จริงๆมันมีเลยอีกนะน่ะ lucky น่ะ โอ้จริงๆควรกดประมาณเลขเก้าก็กดได้แล้วนะเธอแบบถ้าปล่อยให้สิบนี้มันจะเสียส่วนต่างเยอะนะฉันว่านะ อุ๊ยอืม หรือว่า หนึ่งจุดสาม จะออกโอ้ หนึ่งจุดสาม มันออกกับ lucky ดีจังเลยอะไม่เข้าใจเหมือนกัน กล่องสุ่มมีตั้งห้ากล่องนะแต่ออก lucky หมดเลยก็ไม่เข้าใจนะ ก็ดีแล้วล่ะแต่พันนี้เราออกมาหรือยังว่าพันนี้ เหมือนจะยังไม่มาปะโอ้ หมดไปเท่าไหร่เนี่ยจะสี่พันแล้วหรอ แรงนะโอ้ อันนี้คือแรงอยู่เรื่องนี้ ไหนไปหน่อยสิ อ่ะอ่ะอ่ะไปกลับไปดูก็ได้ ว้ายเหลืออีกสองนะคะเหลืออีกสองกับอืมสามสี่สิบสอง เอ สามนะคะ A บวกสองอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ในสองพันนี้มันจะมาไหม อ่ะมาแล้วนะคะเหลืออีกสองชิ้นนะคะ A โอ้ยเหลืออีกชิ้นเดียวแล้วนะคะเออมันจะมาก็มาเลยว่ะ โอ้เหลืออีกหนึ่งชิ้นอ่ะวางใจได้ละเรื่อง A นะเดี๋ยวไปดูเรื่อง A บวกก่อนเรื่องนี้คือเริ่มหนักใจละเอ้ยไม่มานะคะอ่ะครบแล้วนะคะ A A บวกเราเหลืออีกสองใช่ไหม โอ้ สาธุออกเถอะมาเลยสองชิ้นนี้สองกล่องนี้ไม่มาเลยเธอ เอามานี่สองชิ้นเองอ่ะยากขนาดนั้นเลยเหรอ อืม โอ้ยน้องก็โอ้ยให้สุดสิจ้าเออ ไม่อยากไปกดกองทุนสำรองนะถึงจะมีเพชรสำรองแบบในกิจกรรมนะคะ เฮ้ยมาไหมไม่มานะคะ หนึ่งจุดสาม เฮ้ย ไม่มา โถ่เอ้ย ไม่มาอีกแล้วแสงขึ้นบ่อยนะ อีเวนต์นี้ฉันให้แบบกล่องขึ้นดีอยู่นะโอ้แต่ถึงมันจะบูดบูดไปหน่อยก็เถอะ อ่ะเริ่มบูดแล้วเธออีกสองชิ้นเองยากจังเลยอ่ะ <laughs> แต่ฉันแบบฉันชอบตรงที่แบบ lucky มันปังอ่ะเออ lucky คือมันออกรัวๆเลยนะคะ lucky กูจะขาดสองชิ้นหรอไม่ได้นะ เออเธอเหลือพันสามแล้วว่าจะปิดไหมนะเนี่ย โอ้กำลังขึ้นรู้ว่าโอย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 อะไรเนี่ย เอามาอีกสิโว้ยหนึ่งจุดสามน่ะ จะบอกว่าจะไม่มาแล้วหรอ หรือว่าหมดโควต้าแล้วเมื่อกี้แบบเป็นช่วง up time ก็คือช่วงดวงขาขึ้น เออ อ่ะ อีกพันสามนะคะ เรามาลุ้นกันค่ะทุกคน กดไปเลย ไม่มีแสงเลย อุ้ยมาแล้ว อุ้ยมาแล้ว เย้ขาดอีกหนึ่งนะขาดอีกหนึ่งขาดอีกหนึ่ง ขาดอีกหนึ่งชิ้นเท่านั้น มาแล้วเธอมาแล้วมาแล้ว เซมไม่มาเซมไม่มา อันนี้ไหม อันนี้สีทองนะคะ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่นะคะ อุ้ยเซมไม่มาเวอร์ โอเค โอเค อ่ะเดี๋ยวกลับไปดูแป๊บหนึ่งอ่ะขาดอีกหนึ่งนะคะ ใช่ไหมสองสี่แปดเนาะ ขาดแปดนะคะ โอเค มา เริ่มเลย ขาดแปด อ้าว ครบนะคะ มันต้องรีออกนะเธอ มันต้องรีหน้าเข้ามาใหม่นะ ไม่งั้นมันจะบูดนะ เออ เป็นมูเตเลเชียเลงแหละ น่าจะเกี่ยวอยู่ละมั้ง อ่ะ ครบแล้วนะคะ เออ เลิศ ปังมากนะคะ ครบแล้วนะคะ แปดชิ้นนะ สองสี่แปด เนาะ อืม อยากได้มีดตัวนี้แฮะ หาย หายอีกหกไหม ไม่เอานะคะ พี่ไม่มีแล้วนะคะ หมดนะ ได้แค่ซีเดียวเนาะ อีเวนต์นี้ อืม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูงบประมาณกันนะคะ ก็เหลือ เก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ ตอนแรกเรามีเท่าไหร่ หกร้อย หกพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ใช่ไหม ลบ เก้าเจ็ดหก นะคะ เราก็จะเสียไปทั้งหมด ห้าพันเจ็ดร้อย นะคะ จี้นี้ อืม ถือว่า ก็นะ เออ ราคานี้ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าไปดูมาก็มีคนปิด ห้าพันห้าร้อย หรือว่า ห้าพัน สามพัน อะไรแบบนี้ ฉันเลยมาแค่ สองร้อย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เออ number one นะ เราก็ไปดูแบบในแบบ ในกลุ่มนะ ว่าแบบเขากดแล้วมัน เสียไปเท่าไหร่นะ แบบบางคนเสียเยอะก็ไม่ดีนะ <laughs> อืม มีดนี้แสดงว่าแบบ ทำไมถึงออกง่ายล่ะ หรือว่าดวงดี อย่าไปกดนะคะ จะเย็นๆเด้อ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราจะสุ่มออฟอะไรได้เนาะ ถ้าไม่ได้ตัดนางฟ้าหรือว่าเป็นเบิ้ลเนี่ย ฉันก็อาจจะไม่ซื้อแบล็กเนาะ เพราะว่ามันจะต้องรีอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าได้เป็นนี้ก็ต้อง ฉันก็จะรีนะคะ เป็นแบล็กให้นะ เออ เอาไปดูกันนะคะทุกคน <gasps> ตัดนางฟ้า เจ็ดสิบสาม นะคะ อืม ไม่รีค่ะ <laughs> เออ นะคะ ไม่รี ไม่รีนะ อืม แบล็กก็คือต้มเล้งไปก่อนนะคะ ตัดนางฟ้า เจ็ดสิบ คือมันเลิศนะ หรือว่าจะซื้อแบล็กดีวะ แต่แบล็กมันก็ไม่ได้อะไรนะ เสียดายออฟลองอะประเด็นน่ะ โอ้ อันนี้คืออะไรอ่ะ แบล็กชื่อเครื่องรางด้วยหรอ คือตัวสุ่มหรอ อ๋อ ฉันมีหมดแล้ว ยกเว้นอันนี้อยากได้อยู่กับแมงดา อันนี้ก็กิจกรรมนะคะ อย่าลืมมาเล่นกันนะ แลกอะไรหนึ่งร้อยเพชรหรอ เก็บไปสามอันแรกหนึ่งร้อยดีกว่านะทุกคน เชื่อฉัน มันจะแจกประมาณหกมั้ง ได้ประมาณสองร้อยกิจกรรมนี้ ใช่ไหมวะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูจัดเซตดูแม้ว่ามันแบบจะเข้ากับใครได้บ้างนะ อืม ถ้าพูดถึงในเรื่องของการแบบตกเมืองใช่ไหม ใส่กับตัวนี้มันจะมันจะมันจะเข้ากันไหมพวกเธออยู่ไหนละ เอาแล้วจี้ฉันหายไปไหนจะบอกว่าไม่ได้ปิดนะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะทุกคนมันต้องอัพหรือเปล่ามันให้มาเป็นแบบ S บวกหรือนี่หว่ากิจกรรมนี้ ทับไหมไม่ทับหรอ อ๋อหรอ ถ้าไม่ทับอันนี้ดีนะเล่นกับเพ่ยก็โอเคแล้วเธอมันจะเป็นดักเลนแบบดักเลนเพ่ย <laughs> เพราะเราต้องไปตกแลนด์มาร์กตัวเองอยู่แล้วนะอืม ซึ่งเราจะอาศัยดูดสมัยนี้ตกแลนด์มาร์กแล้วตัวเองแล้วดูดมันก็แบบ มันก็จะดูแบบเชยไปนะเพราะมันมีป้องกันนะจะตกแลนด์มาร์คแล้วเราก็บัตรเชิญปาร์ตี้ก็ ก็ได้อยู่นะคะแต่ว่าออฟลองมันจะซ้ำกับรองเท้าไงโอ้ ถ้ามีบัตรเชิญแบบบัตรเชิญอย่างอื่นก็น่าจะดีกว่านะคะทุกคน มันจะได้ไม่ซ้ำกับออฟลองเนาะนี่ถือว่าเป็นจี้นะมันใส่ซ้อนกันได้ไหมอ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยดี ใส่ทับกันได้ปะ อ๋อทับกันได้นะแต่เวลาแสดงผลมันก็จะออกอีกอย่างหนึ่งเปล่า อืม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ โอเคใส่กับเพื่อนก็ดีนะ อาสลันหรอหรือว่าจะเหมาะกับอาสลันเธอ เออเราก็จะไม่มีเตะใช่ไหมแต่เราก็จะไม่มีขังกงนะ อืม ถ้าแต่ฉันปิดมาจะเอามาเล่นกับใครอะ <laughs> ดาร์คเคที่หรอเอ้ยเอาไปลองก่อนว่ามันอะไรนะทับกับดาร์คเคที่ไหม ซาโฮหรอ ซาโฮมันเน้นเตะอ่ะเนาะ แต่เล่นเป็นดาร์คเลนก็ดีนะเวลาเริ่ม turn มาก็ไปเหยียบลูกแก้วเลยอะไรแบบนี้ เพราะว่า เออโยนกับเออโยนมันคนละอย่างกันนี่หว่า ไม่แน่ใจนะแบบมันทับอะไรกับกันบ้างนะมันก็น่าน่าน่าสนใจอยู่นะคะอ่ะประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับ อ่าการหามีดปาดากระจายเนาะหมดไป ห้าพันเจ็ดร้อย เพชรนะคะก็เราเก็บกันใหม่นะคะโดยกิจกรรมหน้ามานะคะแม่เอลโรนี่นี่ตำนานสุดๆเลยอะเธอเอามาให้แม่หาเนี่ยคือปิดแทบจะทุกจี้เลยนะเออแบบดีแม่หนูจะซื้อชุดให้จริงๆนะห้าชุดมันมานะพูดเลยนะเราปิดก่อนหน้านั้นไปอีกสองจี้เพราะแม่เอโรนี่นะคะอืม รอบนี้ก็สุ่มได้ตัดนางฟ้านะคะก็ปังอยู่นะโอ้แต่อยากได้แบ็คอยู่นะเธอพวกเธอคิดว่ายังไงอ่ะฉันควรอัพเป็นแบล็คไหมแต่ถ้าอัพแบล็คก็คงจะไม่ได้ตัดนางฟ้านะฉันว่านะอาจีอาจจะเป็นออฟป้องกันที่บูดกว่านั้นก็ได้อืมทุกคนว่าไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่าจะให้ฉันเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะ อ๋อโอเคนะสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะคะโอ้ใครชอบยังไงนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AJumma Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง